สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องชาวเราทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน download วิดีโอจาก YouTube กันนะครับสำหรับใครที่มี ไอ ดี เอ็ม และแม่งใช้ดีอยู่แล้วก็ใช้ต่อไปสำหรับใครที่ยังไม่มีและอยากได้โปรแกรมนี้ลงมาครอบครองไว้ในมือ คุณก็ใช้ได้ อย่างแรกมันมีอยู่สองรุ่นนะครับ คือการ download วิดีโอแบบรุ่น Windows แปด และรุ่น Windows เจ็ด ลงมาอ่ะผมจะเริ่มจากใช้รุ่น Windows แปด ก่อนเลย อย่างแรกคุณต้องไปที่ Start Screen นะครับ แล้วคุณไปโหลดที่ Store นะครับ ตอนนี้ พอโหลดเสร็จปุ๊บ นี่แหละ คุณจะได้แอปนี้ลงมาฮะ YouTube Download นะครับ ลองไปค้นหากันดูนะฮะ เนี่ย search จากด้านข้าง เขียนเข้าไปว่า YouTube Download นะฮะ Y O U T U B E นี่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  YouTube Download ฟรีนะฮะ ค้นหาในตัวนี้ Store นะฮะ YouTube โอเค นะครับ มาเราจะมาสอน download จาก YouTube Download กันเลย โอเค โอเค เปิดไว้ เปิดไว้ อย่างแรกนะครับ คุณก็ใช้คำค้นหานะครับ ว่าคุณจะเอาเพลงอะไร อ่า ผม test ไว้แล้วล่ะ ผมเอาเจสซี่เจกันเพลงควายแท็ก เอ้ย price tag นะฮะ อันนี้มุกจากเดี๋ยวสิบนะครับ ไม่ต้องถามว่าทำไมมุกคุณคุณแล้วก็มากวนตีนว่าคัดลอกมุกเข้ามานะครับ กูคัดลอกมากูพิรศาสตร์นะครับ เพลงนี้ แล้วก็ลองฟังไปก่อนนะ เรามีให้ลองฟัง อือไอ้เหี้ยมันคนขนบแมนไอสัตว์คนเขมรนะนะครับ เพลงนี้ สุดยอดไม่ได้เพลงเนี้ยแม่งแต่งตัวเนี่ยมานี่มานี่มานี่นะครับท่อนเดียวสิบมาแล้วคอยแท็กบัฟฟาโลแท็กเย่โอเคนะครับ แล้วก็เนี่ยฮะกด download ตัวนี้เนี่ยนะฮะกด download แต่ถ้าใครฟังแล้วนะแต่อยากได้มาครอบครองเลยขี้เกียจฟังก็ download ตัวนี้กดเออแล้วก็รอ download ตัวนี้ไปนะครับ download ช้าไหมก็อยู่ที่เน็ตบ้านคุณแล้วครับ แต่ตัวนี้ก็โหลดเร็วนะ เร็วนิดนึง ก็พอโหลดมาฟังได้ แต่ว่ามันโหลดได้เฉพาะเว็บ YouTube เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากโหลดหนังโป๊หนัง เอ วี นั่นคุณก็คงต้องไปซื้อ ไอ ดี เอ็ม มาโหลดใช้กันเอาเองนะครับ ก็เรื่องนี้มันธรรมดาอยู่แล้ว เราก็สามารถหาคำอื่นได้อะเดี๋ยวแม่งจะหาว่ากูหาแต่เจสซี่เจอ่ะมาเล่นไฟกันนะจ๊ะไป นี่ฮะ ก็หลายเพลงที่ download ก็เหมือนเดิมนะฮะ กด download แม่งตรงเนี้ย แก๊กตรงเนี้ย นะฮะ มันก็จะมาโหลดฟังได้เดี๋ยวเป็นเพลงเพลินๆของมารุนไฟ อื้อหือลงเพลงนี้แล้วกัน อืม เพลงนี้ดีกว่า เอ้ยดูเพลงนี้ เพลงนี้ อ่า โอเคนะฮะ เวลา download เสร็จแล้วมันจะขึ้นต้องดองแดงแดงห้ำยองห้ำแยงอะไรอย่างงี้ขึ้นมา แล้วก็กดเข้าไปดูเลย กดตรงที่มันเตือนอะไปดูดูได้เปล่า ฮะ โอเค แล้วเราก็ไปดูที่ My Video ของเรานะครับ ก็ใช้ Camtasia Studio อัดนะฮะ ไม่ต้องถามว่าใช้อะไรอัด ใช้ตัวนี้นะฮะ Camtasia Studio แปด อัด ซึ่งการอัดนี่ก็ฮะ เหมือนเดิม สะดุดสาสาด นะฮะ อืม โอเค เอ่อ picture เอ้ย ไม่ใช่วิดีโอดิ โอเค ไหนวะ นี่นี่ มันจะมีโฟลเดอร์ขึ้นมาว่า YouTube Video นะครับ มันจะอยู่ใน My Video ของคุณนะครับ นี่ฮะ นี่ Jessie J เพลง Price Tag กดฟังได้เลยนะฮะ นี่ คลาสสิก เออคือน้ำมันไม่ไม่เอา ตัวนี้ ฟังแล้วไม่คลาสสิก ต้องตัวนี้ ฟังคลาสสิกดิ เค เอ็ม พี Player คลาสสิก เนี่ย ข้ามแม่งเลย ไม่ต้องห่วงว่าพังฟังจบเพลงไหม เนี่ย กดโชว์เลยไหมอะแม่งฟังจบเพลงนะฮะ นี่ฮะ จบเพลง แล้วก็ห่อตัวเข้าไปอยู่บ้านโสโครกทุยนะครับสำหรับใครที่สนใจฮะโหลดของ Windows ได้นะครับสำหรับแอปที่มีชื่อว่า YouTube Download นั่นเอง โอเค ต่อไปนะครับสำหรับคนที่ใช้ Win เจ็ด ลงมา Win เจ็ด ก็คือ Windows เจ็ด นะ ไม่ต้องงงเฮ้ย Windows Win เจ็ด มันคืออะไร นะครับ ก็คุณก็ไปที่ Internet Explorer คุณค้นหาคำใน YouTube ว่า Y T D นะครับ Y T D Enter เลย แล้วก็มาหาเนี่ยฮะเว็บของ CNET ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับ ฮะ โหลดเข้ากดมาแก๊กปุ๊บนะฮะ ก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ แล้วก็กด download now ไป นะฮะ แล้วก็ download นะฮะ สำหรับใครที่ download แล้ว เอ้ย ผม download ยังวะ เดี๋ยวต้องเขียนดูก่อน เฮ้ยหรือยังวะ เออ แปลกเนอะ อ่า อ่า นี่นี่นี่ผมโหลดไปละ โอเค นี่ฮะ มีเวอร์ชันใหม่ แล้วก็ install now ทันทีฮะ ถ้าสำหรับใครที่ยังโหลดแล้วเวอร์ชันเก่าอยู่นะครับ โอเค ไว้นี่ก่อน นะครับ อืม ระหว่างนี้ก็รอครับ นะฮะ รอ ให้มัน อ่า download เสร็จ นะครับ วาย ที ดี ก็เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไร โปรแกรมที่ YouTube เขาสร้างขึ้นมา ให้สำหรับคนที่มี ไอ ดี เอ็ม แล้วมันดันหมดอายุนะครับ แล้วก็เปิด YouTube สิ เออ เปิด YouTube ขึ้นมาเลยนะฮิ ย้ำย้ำเปิด YouTube ขึ้นมาเลยนะฮิ นะครับแล้วมา หาวิดีโอ ที่เราต้องการ นะครับ รอ ถ้าขี้เกียจรอคุณก็ดูวิดีโอไปก่อนก็ได้ ผมฟังเพลงแล้วกัน ฟังเพลงไม่เข้าใครออกใครกูอยากฟังเมื่อไหร่กูก็กดมันนั้นเย่ ฟังลมเปลี่ยนทิศแล้วกันแม่งคลาสสิกที่สุดในสามโลกอะ จีนี่เรคคอร์ด ให้ตรงเต่งเย่ฮู้ นะครับ เพลงของ Big Ass นะครับ เป็นเพลงใน อี พี แดนเนลมิดนะครับ โดยนักร้องคนใหม่ที่ชื่อว่าอะไรวะลืมชื่อเขาตลอดเลย พี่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 อะไรวะพี่พี่เจ๋งนะเออใช่ป่าวะเออ นะครับ เพลงนี้ ลมเปลี่ยนทิศ ฟังมันพังๆกันแม่งไม่รู้อัปเดตเสร็จยัง โอ้โหแม่งยังอัปเดตไม่เสร็จเลย ไม่น่าอัปเดตเลยสุดยอดจริง แล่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 อีกสิบเอ็ดนาที โอ้โหรอจบคลิปเลยมั้งเนี่ย เออแปลก โอเคเดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนนี้ไปกันละกันนะ มานะครับเดี๋ยวมาต่อเลยนะครับหลังๆจาก จากเรานะครับอัปเดตเสร็จแล้วเราก็จะได้นี่ครับตัว วาย ที ดี ขึ้นมานะครับนี่คือหน้าแรกคือตัว download นะครับสำหรับไว้ใส่ ยู อาร์ แอล ตรงนี้ นะครับ นี่คือที่ที่มันจะเซฟนั่นคือ D C นะครับ user user แล้วก็ document นะครับ อันนี้แบบ Pro Premium นะครับไม่ต้องเสือกไปกดมันกันนะครับปล่อยแม่งมัน convert นะครับ แล้วก็เลือกได้ว่าเราจะให้มันโหลดมาแล้วเป็นยังไงนะครับ มันมาไงก็เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวละ Activity อ่า activity นะฮะและนี่ก็คือ play play วิดีโอที่เราโหลดมานะครับ โอเค เราจะมาสอนวิธี download กันนะครับ อย่างแรกคุณเปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับ กดไปที่แดนเนรมิตของกดกดไปที่ YouTube ของคุณนะครับ นะครับ ย้ายไว้นี่ดีกว่าไม่มองง่าย โอเค อย่างแรกนะครับ อ่า สมมติคุณฟังเพลงเพลงหนึ่ง ผมอ่าเอาแดนเนรมิตแล้วกันนะครับ ก็อ่าเปิดเพลงเนี้ยนะครับ เพลงของ Big S S S นะครับ แล้วก็นี่ฮะ คัดลอกตัวนี้นะครับ คือ ยู อาร์ แอล หรือลิงก์ของวิดีโอนะครับสำหรับใครที่ไม่เข้าใจ เฮ้ย อย่างนี้มันไม่เหมือนคนผม โอเค ผมจะให้ดูอีกแบบก็แล้วกันฮะนี่ละคอมมึงนะครับ นี่ สมมติว่าเราจะเปิดวิดีโอนึงขึ้นมาอ่ะแดนละมิดเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยคัดลอกตัวข้างบนนะฮะ copy มานะฮะนะครับ แล้วคุณก็กดตรงนี้ อ่า ไม่ต้องกดมันก็มาแล้วนะครับ เนี่ย พอเสร็จแล้วนะครับ แล้วกด download ครับ แล้วเราก็รอให้มัน download นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ ก็ download วิดีโอได้ แต่ผมยอมรับว่ามัน download วิดีโอนะฮะ นานกว่า ไอ ดี เอ็ม ก็จริง แต่ก็ใช้ได้ฟรีและถาวรนะครับ ก็ดีกว่าการใช้ ไอ ดี เอ็ม นะฮะ โอ้ยสี่นาทีเปลืองฟิล์มว่ะ อ่ะ ผมจะตัด อ่า การโหลดวิดีโอตรงนี้ไปเลยก็แล้วกันนะฮะ โอเคนะครับ ตอนนี้แล้วก็กลับมานะครับ ตอนนี้ก็เรา download สำเร็จแล้วนะครับหลังจาก download สำเร็จแล้ว มันจะขึ้นตัวนี้นะครับ status ว่า complete hit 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 แล้วมันก็ขึ้น complete แล้วเราก็กดดูนะครับ ใช่ไหม ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ไม่ใช่ โอเค แล้วเราก็ไปที่โฟลเดอร์ที่มันอยู่นั่นเองนะครับ คือ this c user user ใช่ไหมเอ๊ะ ใครจำได้บอกผมทีอ่า document นะครับ ถูกแล้ว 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 document อยู่ตรงไหน เนี่ย แดนเนรมิต เนี่ย คือวิดีโอที่เราโหลดมานะ มันจะมีพร้อมชื่อพร้อมอะไรนะครับ แล้วก็เปิดฟังได้ อ่ะ โอเค ไป เราจะมาเปิดฟังกัน เนี่ยก็ปกติเนี่ยเล่นจนจบเพลงเลยนะพี่หน้าห้อง เนี่ยจบเพลงนะฮะ เพลงเพลงที่สร้างด้วยกันขอเพียงยังมีเรา เสียงเหมือนเป็ดหน่อยต้องเข้าใจนะมันควายออกลูกมากกว่าโอเค นะครับสำหรับการรีวิวนะครับ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เรียกว่าสอนแล้วกันเรียกว่าอันมาแชร์ความรู้นะครับด้านการ download วิดีโอนะครับวันนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ Thank you for you watching. Fuck you very much ขอบคุณครับ